นี่เจ้าลาบปลาหลนล้ำๆวันนี้นะดูโอ้โหเหมาะขนาดกินกับผักสดก็ล้ำผักลวกก็ล้ำเจ้านี่
ผักป้อมใบหอมผักไผ่
ผักป้อมใบหอมผักไผ่บะ เอามาแต่งกวาสดๆนี่กุ้ยกินนี่ปะโอ้ยสวรรค์ชั้นเจ็ดเลย <laughs> ดอก สวัสดีเจ้าวันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกันแม่แก้วเจ้าแมลงวันนี้อีแม่เปิ้นจะย่าลาบปลาหลนเจ้าลาบปลาหลนสูตรพื้นบ้านเมืองเมืองเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมเปิ้นๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกำนอเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเจ้านี่อีแม่เปิ้นกำลังลาบปลาพอดีเลย นี่ก็จะเป็นปลาจีกับมะเขือแจ้จีว่าแต่ไม่ได้
แม่นแล้ว
นี่อีแม่ว่าลาบปลานี่เป็นเอาปลาจีเอานี่นะ ปลาดุกกันแม่นี่
ปลาดุก
ลาบปลาหลนลาบปลาดุกเนาะนี่ อัน เปิ้นเอาอย่างก็มะเขือแจ้จีมะเขือนี่ต้องย่างไฟเลยเนาะมันจะหอมอันในหัวมันเนี่ย
นี่เราหัวเนี่ยหัวปลา
มะกองก็เดี๋ยวถ้าเปิ้นเนี่ยอย่างแรกเปิ้นจะเอาไปปรุงเครื่องเปิ้นจะเอาไปเจียวน้ำมันจะเปิ้นจะเอาหัวลงด้วยเนาะนี่นะเอาปลาย่างไฟแล้วก็มาลาบนี่ลาบเสร็จแล้วก็เอาใส่โอ่งเขาลงนี่เลยเจ้านี่เดี๋ยวเตรียมตัวทำขั้นตอนต่อไปเนาะดู โอ้ลาบใส่บะเขือนี่เนาะ
อืม
นี่อย่างเพิ่นต้องลาบใส่บะเขือแม่ลาบกับปลามได้ไม่ได้กะ
ได้แต่มันให้มันลำหน่อยก็ให้มันเปิงอีกอะ
อ๋อ
แต่เราคนตึกใจแล้ว
<laughs> อ่ามันเป็นสูตรอย่างอีเจ้า นี่เจ้าเราจะเริ่มปรุงเครื่องละนี่ใส่พริกลาบลงมาเจ้าอันนี้เป็นพริกลาบสำเร็จเนาะพริกลาบแม่จันนวลเจ้านี่นะ เติมโดยแป้งหวานเจ้าใส่น้ำต้มสุกลงไปเจ้านี่นะ นี่ใส่ไปหมกเวลาเรากลนๆมันจะได้คลุกคลิกพอดีเนาะเติมเกลือลงมาเจ้านี่เจ้าเสร็จแล้วก็สัมสัมสัมให้เข้ากันเลยนี่ กลนกลนกลนให้เข้ากันนะนี่แต่นี่ นี่เจ้าหลังเราปรุงเครื่องเรียบร้อยละตั้งน้ำมันเอาหอมขาวตุบลงมาเจียวน้ำมันให้มันหอมก่อนนะเจ้านี่ ดู นี่เจ้าพอหอมเริ่มเหลืองละนี่เราก็ใส่ลาบปลาเราลงมาเลยเจ้าดูโอ้โห ลาบปลาเจ้าเอามาเจียวน้ำมันมันหอมก็เป็นลาบปลาหลนหม้อๆเจ้านี่นะ ลาบปลาหลนนี่พอจะเจียวน้ำมันนะเจ้า คือแบบหอมคือลำมากยิ่งขึ้นเนาะนี่ วิธีทำก็บ่ได้ยุ่งยากนะเจ้าถ้าไผ่เคยกินแล้วใครอยากทำกินเนาะก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำได้นะเจ้าลาบปลาหลนหม้อๆลาบใส่บะเขือด้วยนี่ นี่เจ้าหลังจากเรามาเจียวคั่วไปคั่วมากามนะอีแม่ไปจะชิมพอก่อนเนาะ อืม เป็นไง เห็นไหม <laughs> เฮ็ดแต่อืม
น้อยเดียวเนาะ หันแม่ใส่กล่องเกลือ
ใส่ เติมรสดีเข้าไปเจ้า อีแม่เปิ้นว่าสีเผ็ดน้อยๆเติมรสดีเข้าไปเจ้า ตามด้วยผักป้อมใบหอมเจ้านี่นะเรียบร้อยละ
ผักป้อมใบหอมผักไผ่
ผักป้อมใบหอมผักไผ่บะ ปิดแก๊สเลยเนาะ
อืม
ปิดแก๊สเลยเจ้านี่ แน่คนคนคนเข้ากันนี่เสร็จแล้วนะเจ้านี่ ลาบปลาหลนล้ำๆอร่อยเหาะเลยมื้อนี้ โอ้อะถ้ามีบะแตงกวาสดๆเนาะ
นี่ก่ะนี่ก่ะ
กุ้ยกินนี่เหมาะขนาดอะ
ไม่ดูแม่นประกอบก่ะ
ลาบปลาหลนนี่นะกินกับบะแตงกวานี่ล้ำขนาดเลยนะเจ้านี่มาเรียบร้อยละตักใส่ถ้วยเลย เอาบะแตงกวาสดๆนี่กุ้ยกินนี่ปะโอ้ยสวรรค์ชั้นเจ็ดเลย <laughs> ดอก นี่เจ้าลาบปลาหลนล้ำๆวันนี้นะดูโอ้โหเหมาะขนาดกินกับผักสดก็ล้ำผักลวกก็ล้ำเจ้านี่อีแม่บอกก็จะมี ผักกาดบะแป๊บบะแขว้งขมเจ้าก็ลำดอกแล้วก็มีแตงกวาสดแถมนะเจ้าแตงกวาเนาะยำตันได้ปอกเตือกินกับบะแตงนี่โคตรล้ำเลยเน้อเจ้านี่นะลาบปลาหลนนี่นะไผ่มากเม่นมาบอกกันกำเน้อ